เขาถึงประเด็นสำคัญ
ค่ะ
ว่าที่ลงชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ได้เป็นไงครับ ได้เบอร์อะไรตอนนี้
เอ่อได้เบอร์สองค่ะวันนี้ให้บัตร
ได้เบอร์สอง
ให้บัตรเป็นคนสมัครค่ะ
นโยบายตั้งยัง
เออยังค่ะเพิ่งเพิ่งได้มาเบอร์วันนี้ชาวบ้านนะคะ
เออ
มีชาวบ้านนะที่เข้าใจเราผิดนะคะบอกว่าเราไปร้องเรียนนะคะ ช่วยทำความเข้าใจใหม่นะคะร้องเรียนกับร้องทุกข์นะมันคนละอย่างกันนะคะ แต่สำคัญคือณวันนั้นที่เรานะคะเซ็นชื่อไปนะทั้งสองคนเรานะคะ เราร้องทุกข์นะคะ
เราไม่ได้ร้องเรียน
ร้องทุกข์นะให้เอ่อ
ให้มาดูแล
ให้กรมทางหลวงนะคะมาดูแลพวกเรานะคะ
ไม่ไม่ไม่ให้รื้อ
อย่าให้รื้อนะ อย่ามารื้อของเราเลยนะคะ เพราะว่าบ้านเนี้ยเราก็อยู่มานานแล้วเนาะย่า
อืม
เป็นตัวแทนของชาวบ้านนะคะ
อืม
ร้องทุกข์นะคะ เพราะว่าถ้าเขามารื้อเนี่ยเราลำบากเลยนะ
คือคำว่าร้องทุกข์กับร้องเรียนมันต่างกันนะครับ
ใช่
คือร้องทุกข์นี่คือขอความเป็นธรรม
ใช่
ให้เสมอภาคกันส่วนร้องเรียนนี่คือเราจะเอาผิดบ้านนู้นบ้านนี้นั่นคือร้องเรียนเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ให้ชาวบ้านทุกคนเข้าใจใน คำว่าร้องทุกข์กับร้องเรียนตอนนี้ก็ เอฟ ซี ครับที่ วันนี้ที่เรามา เอฟ ซี นะครับก็ได้มาทำการนะครับอ่า อ่าเรียกร้องเรียนนะครับให้ อ่าเรียกร้องเรียนนะครับให้ อ่าเรียกร้องเรียนนะครับให้กับทางท่านผอนะครับ นะครับ เอฟ ซี ท่านครับ คืออย่างนี้ เอฟ ซี ครับคือเราได้มาร้องเรียนทางท่านอ่าท่านผอนะครับผมท่านผอนะครับ ก็มีคุณจุ๋มนะครับ คุณจุ๋มท่านผอไม่อยู่นะมีคุณจุ๋มอยู่แล้วคุณจุ๋มก็ได้เข้ามารับคำร้องเรียนขอรับคำร้องเรียนขอรับคำร้องเรียนของชาวบ้านนะครับ ที่ อ่าไม่รับความเป็นธรรมนะครับ ที่เรื่องของการทาง หรือการสร้างบ้านลุกล้ำนะครับ ก็วันนี้คุณจุ๋มก็ได้มารับร้องเรียน อ่าเป็นตัวแทนของท่านผอนะครับ ได้ลงมารับเรื่องเองเรียบร้อยแล้วครับ ก็ประมาณภายในเจ็ดวันนะครับ ภายในเจ็ดวันก็คงจะรู้เรื่อง นะครับภายในเจ็ดวันก็คงจะรับผลแต่ทีนี้ นะครับ คืออยากให้ที่เรามาร้องเรียนวันนี้ครับ อยากให้ท่านนะครับ อ่าทำงานนะครับ โดยโดยพื้นฐานมาตรฐานเดียวกัน นะครับ ถ้าบ้านลุงรื้อนะครับ บ้านคนอื่นก็ต้องรื้อเช่นกัน บ้านลุงรื้อนะครับ บ้านคนอื่นก็ต้องรื้อเช่นกัน บ้านลุงรื้อนะครับ บ้านคนอื่นก็ต้องรื้อเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านรู้ว่านะครับ สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ เพียงเพราะคนกลุ่มกลุ่มเดียว นะครับ หรือ พฤติกรรมของนะครับ คนที่ใกล้ตัวป้า นะครับ เพราะฉะนั้นอยากเราอยากให้ทุกคนรู้ว่านะครับ ชาวบ้านจะเดือดร้อนเพราะเขาคนเดียว ชาวบ้านจะเดือดร้อนเพราะเขาคนเดียว สิ่งที่เขาทำกับสิ่งที่เขาร้องร้องร้องเรียนลุงนะครับตอนนี้พวกเราก็นะครับมา เป็นตัวแทนของชาวบ้านนะครับ เรามีใบมอบอำนาจ เรามีใบ ร้องเรียนมาถูกต้องทุกอย่างนะครับ แล้วก็ทางท่านผอเนี่ย ก็ได้วันนี้ไม่อยู่นะครับ ลงพื้นที่แล้วรองผอก็ไม่อยู่นะครับ ก็ทางคุณจุ๋มก็ลงมารับเอกสารร้องเรียนของชาวบ้าน ครับพวกเรานะครับ พวกเรามาเป็นพวกเรามาเป็นอ่าตัวแทนของชาวบ้าน ที่จะอ่า มาร้องเรียน